สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ เก่งกี้มีที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ และพี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลยด้านข้างเก่งกี้นะคะ เป็นรุ่น Ford Everest Sport นั่นเองค่ะ วันนี้พามาเป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยนะคะ รวมถึงมีตัว Adventure Pack มาให้ด้วย บอกรสุทธิค่าตัวน้องนะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนบาท เครื่องยนต์เป็นดีเซลค่ะ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้น้องเป็นสีดำสวยๆเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปีโมเดลปัจจุบันเลยนะคะ โมเดลล่าสุด สองพันยี่สิบห้า อะคริลิกด้านบนฝากระโปรงจะไม่มีแล้วนะคะสำหรับตัวโมเดลปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้ทำการติดเพิ่มเติมนะคะสำหรับอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงตรงนี้สำหรับตัวแพ็กเกจเสริมตัวนี้ค่ะของ Adventure Pack นะคะ ประกอบไปด้วยชิ้นงานก็คือนี่เลย กระจังหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะมาพร้อมตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้เลยค่ะ เป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้มากับตัว Adventure Pack นะคะ คุ้มมากๆเลย พามาดูต่อไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงาน มาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาวมีมาให้ ตัวนี้มีแพ็กเกจเสริมเพิ่ม ดังนั้นน้องจะมีตัวระบบ Auto High Beam ด้วย เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเอง เพิ่มเติม Adventure Pack ค่ะ มีตัวครอบไฟหน้ามาให้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นของแท้แน่นอนเนอะเพราะว่ามาจากโรงงาน อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เลยสวยดำเงาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็มีมาให้ครบเลยค่ะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ค่ะ ระบบด้านหน้ามีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go มีมาให้ครบเลย ด้านข้างค่ะ จริงๆแล้วตัว Adventure Pack เขาจะมีชิ้นงานนะคะ ตัวคิ้วล้อนะคะ แต่อันนี้ลูกค้าเลือกบอกว่าไม่ต้องใส่นะคะ แต่ว่าตัวคิ้วล้อที่มาพร้อมกับตัวแพ็กเกจตัวนี้นะคะ เราทำการใส่รถให้ลูกค้าไปนะคะ ดูต่อที่ล้อบ้าง วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว แม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นของเลนโซจับคู่กับยางโตโย เอ ที สาม ซีรีส์ยางวันนี้ สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ แล้วก็แก้มข้างนะคะ ตัวนี้ตัดด้วยสีดำเงาพร้อมครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างค่ะ สีดำเงาพร้อมระบบ Blind Spot มาให้นะคะสำหรับตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่ม ไฟเลี้ยวค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ แล้วก็นี่ค่ะ มาพร้อมกับตัว Adventure Pack ค่ะ พี่ๆ เป็น Base Rack แบบนี้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ สุทธิค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นค่ะ กันศาสตร์ค่ะเป็นกันศาสตร์แท้นะคะของทาง Ford เลยนะคะมือเปิดมาพร้อมระบบ Smart Keyless ด้วยนะคะปลดล็อกรถนะคะได้ที่มือเปิดแบบนี้เลยคันนี้ติดเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดแบบฟิล์มใสป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเองค่ะระบบ Blind Spot บอกไปแล้วค่ะที่มาพร้อมกับตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มแล้วก็อะคริลิกค่ะด้านข้างประตูคำว่าสปอร์ตตัวนี้ไม่ได้มีมาแล้วนะคะสำหรับตัวโมเดล สองพันยี่สิบห้า อันนี้ทำการติดเพิ่มเติมก็สามารถติดได้แบบนี้เลยไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมค่ะพี่ๆตัว Adventure Pack ก็คือน้องจะมีตัวสติกเกอร์ให้ด้วยเนาะแต่ไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์นะคะสำหรับตัว Adventure Pack นั่นเอง เห็นไหมอ่ะพยายามมากพี่ก๊อฟกำลังพยายามอยู่ <laughs> นะคะถ้าเป็นตัวรถสีอื่นก็คือจะมองเห็นตัวสติกเกอร์โดดเด่นขึ้นมาแต่ว่าอันนี้ก็กลืนๆแบบนี้เลยแล้วก็บันไดข้างสีดำทั้งชิ้นค่ะพร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับเอกลักษณ์ของ Ford Everest ค่ะแน่นอนค่ะช่วงล่างเป็นวัดลิงก์นั่นเอง พยายามอีกเช่นกันนะคะให้ดูนะคะเอกลักษณ์ signature เลยของ Ford Everest ฝาท้ายค่ะตัวนี้เป็นไฟฟ้านะคะไฟท้าย แอล อี ดี Signature มีค่าท้ายมาให้คำว่า Everest รวมถึงอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัว Adventure Pack ค่ะพี่ๆเป็นครอบไฟท้ายนะคะแบบนี้เลย นี่ ไฟตัดหมอกหลังค่ะมีมาให้ระบบเตือนกันชนเมื่อถอยระบบช่วยเบรกมีมาให้นะคะกล้องถอยหลังก็มีมาให้ครบแบบนี้เลยค่ะย้ำกันอีกครั้งค่ะบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นนะคะที่ขายดีและคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะพี่ๆได้ชุดแต่งไปรอบคันแบบนี้นะคะในวันออกรถเลยโดยที่มาพร้อมครบจบจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น Ford Everest บวกแพ็กเกจพร้อมกับ Adventure Pack นั่นเองพี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะสามารถทักทายหาเก่งกี้ได้เลยช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แล้วด้านล่างค่ะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วฝากพี่ๆช่วยเอ็นดูเก่งกี้กดไลค์ค่ะกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ตกหล่นผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย